ธงพลิ้วปลิวไสวโบกพัดไปอยู่น่าชมฟ้าเหลืองงามเหมาะสม
สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครูธีรพงศ์นะครับ ในคลิปที่ 7 แล้วนะครับ วิชาสังคม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมและมารยาทไทย ตอนที่ 1 นะครับ จะเป็นอย่างไรไปเรียนกันเลย เรามาดูนะครับผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมากนะครับ ชั่วโมงแรกเราก็จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะครับ แล้วก็มารยาทไทยชั่วโมงที่ 2 และชั่วโมงสุดท้ายนะครับ วัฒนธรรมท้องถิ่นแล้วก็จะมีสอบนะครับ ท้ายคลิปใน คลิปที่ 3 คลิปสุดท้ายนะครับ เรามาดูเรื่องแรกเลยนะครับ วัฒนธรรมไทยนะครับ ความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรม วัฒนธรรมหมายถึงวิถีการดำเนินชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม จารีต ประเพณี พิธีกรรม และภูมิปัญญา ซึ่งกลุ่มชนและสังคมได้ร่วมกันสร้างสรรค์ สั่งสม ปลูกฝัง สืบทอด เรียนรู้ ปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงให้เกิดความเจริญงอกงาม ทั้งด้านจิตใจและวัตถุ วัฒนธรรมไทย เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยที่หล่อหลอมให้คนไทยมีความสามัคคีกัน และเป็นวิถีชีวิตที่ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบสุขในสังคม เรามาดูประเภทของวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรมแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ดังนี้ 1. คติธรรม เป็นสิ่งที่สมาชิกในสังคมนำมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตากรุณา ความกตัญญูกตเวที 2. วัตถุธรรม เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นมาเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่น ที่อยู่อาศัย เครื่องมือ เครื่องใช้ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม และยานพาหนะครับ 3. นิติธรรม เป็นสิ่งที่กำหนดขึ้นเพื่อให้สังคมเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เช่น การเคารพกฎหมาย การปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับ และ 4. สหธรรม เป็นสิ่งที่แสดงถึงแนวทางปฏิบัติในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม เพื่อให้อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข เช่น จารีตประเพณี มารยาทในการเข้าสังคม หัวข้อต่อไปนะครับ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมตามกาลเวลาที่มีผลต่อตนเองและสังคมไทย มนุษย์นะครับ ได้มีการสร้างสรรค์วัฒนธรรมต่างๆขึ้นมา เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมต่างๆ จึงมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา วัฒนธรรมดั้งเดิม ที่ไม่สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตก็จะถูกละเลยและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับการดำเนินชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน เช่น การแต่งกายนะครับ เรามาดูรูปภาพในอดีตนะครับ ในอดีตผู้หญิงจะนุ่ง โจงกระเบนคาดผ้าแถบ ผู้ชายก็จะนุ่งโจงกระเบนเช่นกันแต่ไม่สวมเสื้อนะครับ เรามาดูยุคปัจจุบันนะครับ การแต่งกายเป็นแบบไหนนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ ผู้หญิงสวมกระโปรงหรือกางเกงก็ได้นะครับ ส่วนผู้ชายก็สวมกางเกงแล้วก็ผูกเนคไทในโอกาสต่างๆ เรามาดูเรื่องการรับประทานอาหารของผู้คนในอดีตเป็นแบบไหนนะครับ เขาบอกว่าผู้คนในอดีตส่วนใหญ่นะครับ เขาจะรับประทานอาหารโดยใช้มือเปิบนะจะไม่นิยมใช้ช้อน กันในการทานข้าวนะครับ พอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่ก็จะรับประทานอาหารโดยการใช้ช้อนส้อมนะครับเพื่อถูกหลักอนามัยและดูแล้วก็สะอาดดีนะครับ ปัจจัยนะครับในการเปลี่ยนแปลง วัฒนธรรมตามกาลเวลามีสาเหตุสำคัญเลยดังนี้ 1. ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มนุษย์ได้มีการคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ที่มีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นอยู่ตลอดเวลาเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตครับ อย่างไรก็ตาม ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เช่น ไอเสียจากรถยนต์นะครับ หรือเครื่องยนต์ทำให้เกิดมลพิษในอากาศ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลก ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ารถยนต์นะครับทำให้การเดินทางสะดวกรวดเร็ว แต่ ข้อเสียก็มีนะครับก็คือ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่ออกมาจากท่อไอเสียนะครับก็จะทำให้โลกเราร้อนนะครับเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับ 2. การแพร่กระจายทางวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงในสังคมส่วนใหญ่เกิดจากการแพร่กระจายทางวัฒนธรรม จากภายนอกเข้ามาในสังคมทำให้เกิดสิ่งต่างๆ ดังต่อไปนี้ครับ 1. การรับวัฒนธรรมจากภายนอก ได้แก่การใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ เช่น ไอศครีม ซุปเปอร์มาร์เก็ต 2. การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมสมัยใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องตามกาลเวลา และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวัฒนธรรมดั้งเดิม 3. การเลียนแบบวัฒนธรรมเกิดจากประชาชนของชาติหนึ่งพยายามเอาอย่างหรือทำตนให้เหมือนหรือคล้ายคลึงกับวัฒนธรรมของอีกชาติหนึ่ง เช่น การแต่งกาย การรับประทานอาหาร และ 4. การผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรม เกิดจากประชาชนที่มีวัฒนธรรมต่างกัน มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง และ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจนกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมา เรามาดูหัวข้อสุดท้ายนะครับ แนวทางการทำรงรักษาวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมอันดีงามของชาติไทยเป็นสิ่งที่สั่งสมและสืบทอดต่อกันมาจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ดังนั้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง แนวทางการดำรงรักษาวัฒนธรรมไทยมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างชุมชนต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันและกันครับ 2. รณรงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชน ว่าวัฒนธรรมไทยเป็นสมบัติของคนไทยทุกคนที่ต้องช่วยกันอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป 3. ส่งเสริมและสนับสนุนสื่อมวลชนให้มีบทบาทในการเผยแพร่วัฒนธรรมให้มากยิ่งขึ้น 4. ส่งเสริมและสร้างปราชญ์ชาวบ้าน เพื่อให้โอกาสในการแสดงความรู้ ความสามารถด้านภูมิปัญญาไทยอย่างเต็มที่ การยกย่องประกาศเกียรติคุณในลักษณะต่างๆ 5. ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดเครือข่ายวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อการสืบทอดมรดกและพัฒนาภูมิปัญญาของชาวบ้านที่มีอยู่ในท้องถิ่นต่างๆ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่อง ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 6 รวบรวมวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้มาอยู่ในแหล่งเดียวกัน ซึ่งจะเกิดประโยชน์ต่อการศึกษาวัฒนธรรมท้องถิ่น ประชาชนนะครับจะได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจและร่วมกันรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็มีเนื้อหานะครับตอนที่1นะครับเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับเจอกันตอนที่2นะครับตอนที่ 3 หลังจาก ท้ายคลิปก็จะมีการสอบเก็บคะแนนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับท้ายคลิปนี้ลงชื่อเข้าเรียนด้วย นะครับพิมพ์ชื่อนะครับนามสกุล ชั้นเลขที่ให้ถูกต้องนะครับ และพบกันใหม่คลิปตอนที่ 2 ของเนื้อหานี้นะครับ สวัสดีครับ
ธงพลิ้วปลิวไสวโบกพัดไปดูน่าชม ฟ้าเหลืองงามเหมาะสม